ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟัง ผู้เอิญกันที่นี่เวลานี้ครับแปดโมงมาเช้าถึงหกโมงแมลง แปดโมงมาเช้าถึงหกโมงแมลงครับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับมากับวันนี้ครับวันหยุดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็วันเดือนปี ไปเรื่อยๆนะฮะก็ไปตามเรื่องตามราวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี้ในโลกนี้ล้วนอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงไม่ทนเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน <laughs> ขนาดจักรวาลยังจะยุบนะ <laughs> มนุษย์เราหรือจะอยู่ได้นะครับฉะนั้นก็ บ่ต้องไปเครียดครับใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่จะไปยึดติด ใช้ชีวิตอย่างมีหน้าที่ นะครับ เพื่อตัวเก่าเกิงหนึ่งเพื่อสังคมเกิงหนึ่ง นะครับถ้าได้ก็กำไรบ่ได้ก็แล้วไปถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นความรู้อันนี้ก็จะทำให้เรามีความสุข บ่ต้องไปคอยคนรวยบ่ต้องไปคอยคนที่เปิ้นมีนักยิ่งมีนักยิ่งนักนัก <laughs> เนาะ นะ เจ้าของ Facebook นะครับมีลูกน้องนี่เป็นแสนๆคนทั่วโลกแต่หารู้ไหมว่าลูกน้องเป็นแสนๆคนสร้างปัญหาสร้างอะไรอย่าง มากมายตัวเก่านักหัวขนาดหนัก บริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีลูกน้องโอ้โหหลายแสนคน ร้านค้าตัวแทนเยอะแยะมากมาย ก็นักต่ออันครับคุณจะมี รวยขนาดไหนยังได้ก็กินวันละห้าร้อยบ่เสี่ยงกะเนาะ <laughs> ยังเฮานี่บ่เสี่ยงร้อยยังบ่เสี่ยงมันถึงตึกสามสิบห้ากรัมมาถึงบ่เหลือเนาะกินข้าวมื้อไหนนะ มันถึงบ่เกินสามสิบห้ากรัมครับ กรัมละสามบาทนี่ยังแปลงนะ <laughs> เรามาอู้ค่าเฉลี่ยโดยทั่วไป ฉะนั้นก็ เปิ้นมีเปิ้นได้ก็ยินดีกับเปิ้น เปิ้นบ่มีเปิ้นบ่ได้ก็ยินดูสงสารเปิ้น ตามที่เราควรจะ มีใจแก่กันอันนี้ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข ครับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆจากบริษัทนิกรเทคโนการเกษตร หกสิบสองทับหนึ่ง หมู่หกตากว้างสระปี ผมอาจารย์ดรนิกร ยาอินตาครับนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนักพัฒนาผลิตภัณฑ์มาอู้มาเอิ้นมาจากกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังกันสัปปะเรื่องสัปปะราวในแต่ละวัน นะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องฮอร์โมนวัสดุอุปกรณ์ด้านการเกษตร รวมถึงวิธีการที่จะเพิ่มผลผลิต ผลิตผลด้านการเกษตรของเราบอกว่าพริกบะเขือบะเต้าบะแตงมะม่วงลำไยสตรอเบอรี่ยาขึ้นยาสูบสับปะมันสับปะหอมสับปะถั่ว ยางพารานาข้าวข้าวโพดหรือพืชเป็นหัวใต้ดิน ก็คือมันใหญ่ก็โงะกะแงะ <laughs> คือมันตั้งมันสำปะหลังก็โงะกะแงะเหมือนก้นฝรั่ง <laughs> ก้นฝรั่งก็โงะกะแงะ ก็คือมันอลูหรือมันฝรั่งเนี่ยครับเหมือนกับ บะเต้า <laughs> เกินไปก็หาเนาะมันใหญ่มากละกุยใหญ่เลยละกุยนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผลผลิตอะไรก็ตามนะครับมันเตะหูเตะตาผู้บริโภคหรือพ่อค้า ก็เอิ้นมาครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง หก สามครับสปะเรือสปะราวเล่าหูฟัง ครับวันนี้ก็แดดเพ่งๆเนาะ แดดเพ่งๆนี่คือแดดขนาด แต่ว่าหกโมงป่าย มีสุยๆกำ แถวบ้านผมนะแถวสระปีแถว หนองช้างคืนนี่มันนะสุยๆกำก็มานักตัวใดเนาะ ก็เป็นอย่างที่ทำให้จุ่มให้เย็นกันไปแต่ก็มานักนะครับแต่ว่า สี่ห้า วันก่อนนั้นแก่หน่อย วันนี้วันหยุดนะครับวันที่สี่ มีการติดเชื้อประมาณ สามพัน คนเสียชีวิตสามสิบรายก็โอเค ก็อยู่ในระดับที่ดีวันดีขึ้นเนาะขึ้นขึ้นลงลงนิดๆหน่อยๆ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นตามลำดับนะครับเพราะว่า วัคซีนเข็มที่หนึ่งเขาได้ไปประมาณ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองก็เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สาม สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเข็มที่สามนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นี่นะ สุดยอดครับ ก็ไปช่วยกันฉีดนะครับเพื่อไปสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกกับหลาน นะครับเป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่นมีโอกาสได้ฉีดนะอย่างละอ่อนตั้งแต่เกิดมาถึงห้าปีเนี่ย ยังบ่มีวัคซีนแต่ห้าปีถึง ขึ้นไปก็เริ่มมีวัคซีนละนะครับฉะนั้นละอ่อนน้อยลูกหลานเขาเนี่ยถึงแม้เขาจะมีภูมิต้านทานมาจากแม่ แต่ว่ามันบ่ใช่เป็นภูมิต้านทานที่เฉพาะเจาะจง ถ้าเราได้ช่วยกันไปฉีดปุ๊บเนี่ยละอ่อนมีภูมิต้านทานขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นประโยชน์ นะครับมันดีจะได้อาจารย์เฮาฉีดแล้วเขามีภูมิต้านทานได้อย่างไร อย่างที่ผมว่านะครับ ถ้าเฮาฉีดปุ๊บนะครับคนเฮาฉีดนักๆเชื้อโควิดมันไปเข้าหูดังคนที่ฉีดมันมีวัคซีนหรอ ฉีดวัคซีนไปแล้วมันมีภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานก็ไปจะไปทำร้ายเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคมันก็จะอ่อนแอลง มันอ่อนแอมันเข้าหูดังคนนั้นคนนั้นฉีดวัคซีนปุ๊บช่วยกันปุ๊บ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  มันการเอาหูดังคนนั้นไปเข้าคนอื่นต่อเนี่ยมันเจ็บมันพิการมันอ่อนแอมันไปเข้าหูดังคนอื่นถ้าคนอื่นที่ไปฉีดวัคซีนก็อ่อนไปมันได้ฉีดก็อ่อนอ่อน มันอ่อนไปเรื่อยๆไปถึงหูดังคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมันก็ปลอดภัยล่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาเป็นคนหนุ่มคนแน่นเขาแข็งแรงมันเข้าหูดังเขาเนี่ยมันเท่ากับเอาตัวเขาไปเป็นหงยิมอ่ะ ทำไมแข็งแรงขึ้นปุ๊บมันไปเข้าคนอื่นแหมคนอื่นที่ฉีดวัคซีนแข็งแรงขึ้นแหมไหนมันไปหลานเข้าหูดังลูกหลานเขาโอ้ย นะครับเอาไอ้ยักษ์ไอ้มารเข้าหูดังลูกหลานเขาเนี่ยมันก็อันตรายครับ แม่นะตัวเฮานี่อย่างแข็งแรงเบาสบายมากบ่เป็นยังไอ้แหละ แต่ถ้ามันเข้าจากหูดังเขาไปเข้าคนอื่นลูกหลานเขาอย่างไร ฉะนั้นอันนี้คือสำคัญนะเนี่ยคือมันเป็นที่ทำไมต้องฉีดกัน ก็ไปสร้างภูมิต้านทานไปทำให้เราร่างกายเขาเนี่ย เป็นปรปักษ์กับมันเป็นศัตรูกับมันถ้ามันเข้ามาปุ๊บภูมิต้านทานในตัวเขาทำร้ายมัน มันแค่หักขาห้านไปอันนี้อู้มันเปิงเนาะ <laughs> มันพิการมันแค่ขาขาห้านออกจากหูดังเขาไปเข้าลูกเข้าหลาน ลูกหลานเขามีภูมิต้านทานอยู่พอประมาณก็เอาชนะมันได้ แต่ถ้าเขาบัดฉีดวัคซีนปุ๊บมันเข้ามาในตัวเขา มันเอาตัวเขาไปเป็นโรงยิมมันมันแข็งแรงกว่าเก่าไปเข้าหูดังลูกหลานเขาเอาละครับ เรื่องใหญ่ละอย่างที่เคยเล่าฟังอย่างหลานผมนะครับ ปั่นรถที่แข็งแรงปอดเท่าก้ามมันเป็นมัดเป็นมัด มีบ้านด้วยกันสี่คน แม่กับลูกคนเก่านะครับ ฉีด <laughs> พ่อกับคนแรกมาฉีด <laughs> แข็งแรง แสดงว่าพ่อกับลูกคนแรก ไปเอาเปรียบแม่กับลูกคนเก่า <laughs> เพราะอย่างถ้าเชื้อเขาที่แม่มันที่ลูกคนเก่ามันมาให้คือพ่อมันพ่อมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะเชื้อมันอ่อนแอลงหรอกแต่ถ้าเชื้อเข้าหาพ่อมัน <laughs> ไปให้คือเมียกับลูกคนเก่าอันตราย <laughs> ถ้าเราฟังครับเพื่อความเข้าใจตรงกันเราจะได้ช่วยไปฉีดเนาะ เพื่อที่จะได้มีภูมิต้านทานก็จะเป็นประโยชน์กับ ในต่อไปเนาะแต่จะได้ก็ตามก็ดูภาพรวมแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ ครับภาวะเศรษฐกิจ ก็อู้กันฟังถึงวันเนาะแต่ว่าประชุมคนงานก็เล่าให้เขาฟัง เจ๊เงินเจ๊ทองต้องระมัดระวังครับไอ้อย่างจะเกิดขึ้นมันเกิดปุ๊บปั๊บเป๊บมันลำบากเท่า นี้บ่ได้นะครับประเทศยุโรปเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเพราะว่า เขามีที่ดินที่ให้ที่นาอย่างเฮาเนาะ บ้านเฮานี่มีกินปุ๊บถึงแม้บริษัทจะยุบบริษัทจะเลิกทำงานที่ไหนเลิกปิ๊กมาบ้าน เขายังเข้าตรงเข้านาเข้าสวน ปลูกผักปลูกไม้พริกบะเขือบะเต้าบะแตงเอากินได้ขายได้ แม้ว่าโดยภาพรวมอาจจะโดนยึดอย่างอื่นไปแต่ว่าเรื่องการกินกันอยู่ของมีฝรั่งนี่มันมีคือมันมีเลยนะ แต่มันมีคือมันมีนะครับเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยเขาอยู่คอนโดเขาอยู่ มันมีที่ให้ที่นามีแค่ที่พัก มันมีกินคือมันมีกินขนมอย่างเดียวเนี่ยนะครับประเทศรัสเซียประเทศยูเครน แหล่งผลิตข้าวสาลีซึ่งเป็นขนมปังเนี่ยมีปัญหาเนี่ย กั้นคือกั้นเนี่ยมันเหมือนเฮาหรอก <laughs> เฮานี่มาปลูกตรงปลูกนาปลูกอย่างได้อยู่เข้าเข้ามีประเลอะประเตอเนี่ย ฉะนั้นเฮายังดีกว่าแห่งหลายๆประเทศแต่จะได้ก็ตามนะครับถ้าเฮาป้องกัน เฮาดูภาพรวมของระบบเศรษฐกิจในครอบครัวเฮาดีเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับฉะนั้นการประหยัดการมีเหตุผลในการใช้แต่ไม่ใช่ว่าบ่ใช้เลยเก็บอย่างเดียวก็บ่ใช่นะระบบเศรษฐกิจชาติก็จะบ่ดี แต่ว่าวันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหคึกคักมากนะครับคนเริ่มเข้ามาบ้านเฮากันวันหนึ่งหลายหมื่นหลายแสนคน เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นนะครับในบาร์ห้องอาหารกลางคืนเริ่มเปิด ผักไม้ไส้เครือเกษตรกรก็น่าจะได้ขายมากขึ้น แต่กี้หันข่าว พี่น้องเกษตรกรปลูกบะเขือนัดสับปะรดปล่อยให้สุกเพื่อเน่ากันเบ้อเบ้อเบิ่นเบอ นะครับเพราะว่า มันของกินมาแต่ มันเป็นอาหารหลังจากเขากินข้าวเขาก็กินเนี่ยทีนี้ร้านอาหารมันเปิดอย่างเปิดหมูพวกกาส้ม <laughs> ก็ลำบาก พี่น้องชาวบ้านก็สตางค์บ่ค่อยมีก็ต้องซื้อข้าวซื้อปลาเป็นหลักอาหารการกินของเล่นก็บ่ค่อยกินอะไรอย่าง ฉะนั้นถ้าช่วงต่อไปนี้ถ้ามันอย่างมันหมุนเร็วขึ้นอย่างขึ้นปุ๊บมันน่าจะดีขึ้นด้วยกันครับ ประหยัดแต่ก็ต้องจ่ายนะครับที่มันจำเป็นสนับสนุนหมู่เดียวกันแกก็ว่ากันไป ครับมาถึงเรื่องการเกษตรของเราเนาะนะครับลำไยช่วงนี้ก็ กระตือรือร้นกันนะครับมะม่วงก็กระตือรือร้นกันวันก่อนหันเพิ่นมีการจัด งานมะม่วงนะครับที่สวนไผ่แถวแถวต้าจัก ก็มีพี่น้องเกษตรกรไปร่วมกันเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ซึ่งตลาดตลาดกระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะหาหนทางที่จะเสาะหาตลาด ลำไยช่วงนี้ก็แปลงนะครับแต่มันมีขายบ้านเราเนาะ <laughs> ผิวดีๆก็สี่สิบปลายห้าสิบปลายอยู่นะครับถ้าเป็นผิวจีนเนี่ยนะครับ เราได้มีโอกาสได้อู้ลงอู้อย่างนะครับแต่ว่าลำไยในฤดูปีนี้ประกาศลงห่วงคุณภาพเพราะว่า เรื่องจากปุ๋ยแปลงเนื่องจากกำลังจิตกำลังใจของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ผ่านสภาพเศรษฐกิจหนึ่งกำลังซื้อบ่มี สองใจอ่อนหมูได้ขายก่อ นะครับ <laughs> สามปุ๋ยแป้ง <laughs> นะปุ๋ยแป้งขึ้น สองถึงสาม เท่านะครับฉะนั้นอย่างที่ผมนำเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าจะได้จะได้ครับถ้าเราต้องการคุณภาพต้องการน้ำหนักนะครับมันต้องใส่ปุ๋ยเคมีครับ อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับว่าถ้าเป็นพืชล้มลุก เอ็น พี เค บ่จำเป็นต้องเกินซาว ถ้าเป็นพืชไร่ซาวถึงสี่สิบห้าถ้าไม้ผลต้องสี่สิบห้าขึ้นไป เพราะป่าอันมันบ่สามารถจะไปกระตุ้นการทำงานของมันได้ อย่างเช่นถ้าเราต้องการ การเจริญเติบโตทางกิ่งก้านใบอย่างเงี้ยมันต้องใช้พวกโปรตีนเนี่ยพวกกรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนก็มาจากปุ๋ยตัวหน้า ปุ๋ยตัวหน้ามีอย่างที่ตัวหน้านักๆกับสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สามห้า เจ็ด เจ็ด สามสิบสาม เก้า เก้าอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ตัวไนโตรเจนมันเข้าไปปุ๊บมันโดนแปรไปเป็นกรดอะมิโนเป็นโปรตีน ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ไปสนับสนุนในการไปเป็นคลอโรฟิลล์ซึ่งคลอโรฟิลล์ก็ไปสร้างแป้งน้ำตาลเนี่ยมันจะไปต่อเนื่องกันทีนี้ถ้าเอามาปุ๋ยเคมี <laughs> นะครับถ้า เอ็น พี เค มันบ่เกินตามที่ผมว่าตะกี้นะครับมันบ่ปออย่างไม้ผลเนี่ยถ้า เอ็น พี เค ตัวแน่บ่เกินสามสิบแบบมันบ่ปอ เมื่อมันบอมันก็บ่เขียวเมื่อมันบ่เขียวการสังเคราะห์แสงก็มาหนัก หรือว่าไอ้กรดพวกกรดอะมิโนพวกโปรตีนที่ไปสร้างเนื้อเยื่อหรือว่าการเจริญเติบโตส่วนอื่นอย่างอื่นที่เวยๆเนี่ยมันมียอดอะไรอย่างเนี้ยนะครับมันก็บ่ปู้ฉะนั้นมันต้องอาศัยไปด้วยกัน โดยเฉพาะกรดอะมิโนเนี่ยมันเป็นพื้นฐานในการสร้างสารเยอะแยะมากมายแบบว่าฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ในต้นฮอร์โมนจิบเบอร์ลินเนี่ยนะครับหรือพวกคลอโรฟิลล์อยู่หมดเนี่ย นะครับมันมีความจำเป็น ฉะนั้นปุ๋ยจะได้จะได้ปุ๋ยเคมีก็ต้องจ่ายอย่างที่ผมเปรียบเทียบนั่นแหละ ปุ๋ยเคมีเหมือนจีนมากินไม่ง่ายแต่กินนักๆก็บ่ดีนะฮะดินก็เสียใช้นักๆดินก็เสียนะครับแต่บ่ใส่เลยก็ถึงมันใหญ่เหมือนจีนบ่กินจีนเนี่ย แต่ว่าตายก็มันก็บ่ตายก็มันก็เอิ่มเสริม <laughs> เนาะไปหาโปรตีนแหล่งอื่นโอเคถ้าเป็นคนใหญ่เนี่ยพวก essential amino acid ก็โอเคมันจำเป็นก็ได้แต่ถ้าเราอ่อนทำซาวมันจำเป็นเพราะมีผลสมองเนี่ย พืชก็เหมือนกัน ถ้าเราเหมา ปุ๋ยเคมีแล้วเราไปทำเองนะครับมันบ่ปอเนาะ เอ็น พี เค บ่เกินห้าบ่เกินสิบเนี่ยมันบ่ปอมันบ่ใหญ่ นะครับถ้าเราต้องการจัมโบ้กันใหญ่ๆต้องการความเวอร์มันต้องใจ นะครับปุ๋ยเคมีเหมือนจีนที่ผมว่านะปุ๋ยอินทรีย์เหมือนผักมีวิตามิน A ถึง Z วิตามินมีหมดแต่ว่าธาตุ ที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตโดยเร็วไวนั่นคือ เอ็น พี เค มันบ่ปอมันบ่กุ้ม แต่ปุ๋ยอินทรีย์เน้นทำให้ดินดีดินอุ้มน้ำได้ดีมีแร่ธาตุรองและเสริมครบนะฮะแต่ว่าแร่ธาตุที่ทำให้มันใหญ่เวอร์ เอ็น พี เค ที่ตามปุ๋ยเคมีมันเหมียบวกลบกันมันเกินห้า มันก็ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตทางเร็วเนี่ยเวอร์เนี่ยมาได้ ดังนั้นต้องอาศัยที่ผมว่ากินแกงจีนใส่ผักกินแกงผักใส่จีนมันต้องควบกันไปตัวนะครับมันถึงจะส่งเสริมการเจริญเติบโตได้ดีนะครับครับฉะนั้นเมื่อเรามีความจำเป็นอย่างไรก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ฉะนั้นต้องใจจ้างและจ้างใจ มันจะว่าใส่ขึ้นมันแล้วใส่ขึ้นมันแล้วเมียบจมกูป้ออะไรมันใจหรอก นะครับมันต้องใส่ใส่ให้มันโอเคอ่ะใส่ให้มันเสร็จสมบูรณ์ครับใส่แล้วเสียสตางค์ไปแล้วมันได้ผลประโยชน์แบบเสร็จสมบูรณ์ <laughs> นะครับหนึ่งนะครับถูกกับชนิดของพืชก็ ถ้าเป็นพืชล้มลุกมันจำเป็นถ้าไป เอ็น พี เค สูงมากมายแค่แบบเกินซาวก็โอเคแล้ว ถ้าเป็นพืชใบกับนักแน่ง่ายที่สุดกับ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ กับมันก็สิบห้าห้าก็ได้นะครับ สิบห้าสามสามอีกก็ได้มันกับบวกลบนิดหน่อยเนาะแต่ถ้าเป็นพืชไร่ เอ็น พี เค ต้องอยู่ระหว่างซาวถึงสี่สิบห้า พืชไร่กับสามห้าเจ็ดเจ็ดแปดสามสี่สามสิบสามสามเอ็ดอย่างเนี้ยครับที่เราได้เจใจกันถ้าเป็นไม้ผล เอ็น พี เค มันต้องสี่สิบห้าขึ้นไป และทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันเจริญเติบโตทางกิ่งรากใบเว้ยๆกับตัวหน้าต้องเกินสามสิบ ถ้าต้องการโนยมันเป็นจัมโบ้เนื้อดีเนื้อแน่น นะครับตัวตายต้องเกินสามสิบโดยสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อสามอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเข้าใจชนิดและระยะการเจริญเติบโตของพืช นะครับเขาขึ้นอย่างโคนเฮานั่นแหละเกิดมาก็กินนมก็อยู่ได้นะครับขวบปีแรกนะกินนม จากกินนมก็โจดเข้าหม่ำเลย <laughs> แม่พ่อกับหม่ำจีนโจดบ่หม่ำก็ต่ำเนี่ยเขาต่ำเขาหม่ำดังนั้นขึ้นสองปีสามปีมันก็เงาละครับกินจีนปิ้งจีนทอดก็ว่าไปละ สี่ปีห้าปีลูกงมก็ตกเลยเฮาละกินด้วยกันละเนี่ย นะครับสิบปลายสามปลายก็มักกินผักบ่เท่าใดเพราะเราอ่อนก็ต้องการแคลอรี่ต้องการกำลังเนาะ ว่าอายุนักขึ้นห้าสิบหกสิบกินบ่ใครมักล่ะ <laughs> จะบ่ใครมักอ่ะมันถึงบ่ลำบ่แล้วการห้ามรสชาติบ่ดีก็ไปกินน้ำพริกน้ำพงกินผักไว้ละ นะครับเพราะเตบ่ได้กูเฮากินกินนักกูเฮาเป็นมะเร็งเตบ่ได้ก็เอากินมากีบเพียวออกกำซี่กำซี่ <laughs> เพิ่นมาคือเขากินจีนเฮ้อสมัยบัดนี้เอาไปใส่เขี้ยวปอมมากินได้ดีกว่าเก่าพี่มีเบงโจทย์ถ้ากินจีนนักกว่าโควต้าธรรมชาตินะครับฉะนั้นช่วงชีวิตของคนเรา กินอาหารมันเหมือนกันพืชก็เหมือนกันครับแต่ละช่วงเวลามันกินอาหารเหมือนกัน ต้องการเจริญเติบโตทางกิ่งรากใบก็แหมสูตรหนึ่งนะครับต้องการดอกก็แหมสูตรหนึ่งต้องการหน่วยก็แหมสูตรหนึ่งอย่างจะนักหน้านักกลางนักตายอยู่ที่จังหวะ และความเข้าใจนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจถ้าฟังรายการผมถึงวันถึงวันถึงวันโอ้มันจะเข้าใจไปเยอะ นะครับแต่มันจะว่าฟังรายการอาจารย์นิกรแล้วไม่ต้องใจของอาจารย์ไม่ใจครับ ถ้าเราประยุกต์ใจจังเข้าใจอันที่มันทั่วไปก็ทั่วไปอันที่มันเฉพาะเจาะจงอันที่มัน ไผ่แปลงมาได้อาจารย์นิกรแปลงได้ซุปเปอร์โมนซุปเปอร์จัมโบ้เนี่ยโอเคแต่ปุ๋ยเนี่ยผสมมาคนเดียวครับ เอาแม่ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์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 หกสิบสิบแปดสี่สิบหกศูนย์ก็ได้สูตรอย่างในโลกนี้มีหมดอะ แม่สามสูตรเนี่ยนะครับ <laughs> เหมือนแม่สี่สามสี่นั่นแหละจะเอาสีอย่างกับแม่สี่สามสี่ผสมกันเปลี่ยนสัดส่วนเนี่ยมันก็เป็นสีที่เราต้องการออกมาอย่างเดียวกันนะครับ มาได้ยุ่งยากมากมายอย่างนะ ฝากเรื่องลำไยช่วงนี้เนาะซุปเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์นะ ต้นมิถุนาจนถึงต้นกรกฎาครับเป็นช่วงหน่วยกลาง หน่วยจิ๋วหน่วยเล็กหน่วยกลางหน่วยใหญ่อย่างที่ผมแบ่งนะครับหน่วยจิ๋วก็คือตั้งแต่บาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงเม็ดข้าวโพด ถ้าเป็นช่วงเวลาลำไยธรรมชาติก็เมษามาต้นพฤษภา นะครับหน่วยเล็กต้นพฤษภามาต้นมิถุนาเริ่มจะผ่านไปละอันนี้ใช้ปุ๋ยนักแน่สองห้าห้าห้า อ่าสองห้าเจ็ดเจ็ดบวกยูเรียสักน้อยหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ยูเรียบวกสิบห้า สิบห้า สิบห้าเป็นสามสิบแปดแปดเจ๊แตนสามสามเก้าเก้าผมซึ่งแปลงละ นะครับข้างบนก็สองห้าห้าบวกจัมโบ้บวกไคโตซานมาเดียวเนี่ยครับเป็นช่วงหน่วยกลาง ต้นมิถุนาถึงต้นกรกฎา ถ้าเป็นคนก็บ่าวแถวสาวน้อยถ้าอยู่เฮียนก็มัธยมอย่างแต่ว่าพระคนใหญ่ก็บ่ใจร้อนก็บ่เชิงถ้าเป็นหมู่พวกหมู่บ้าก้าหมู่เท่าเนี่ยนะครับเจสู่เสมอครับจากที่เรานักหัวแล้วจะมานักตายทีเดียวเนี่ยมันบ่ได้มันต้องเสมอก่อนคือมันปรับตัวก่อน หมูก็เหมือนกันนะครับหมูเท่าเนี่ยจะเอาอาหารหมูเท่าเนี่ยก็คือเอาอาหารหมูน้อยบวกอาหารหมูใหญ่แต่เอากินไม่มาผสมกินเก่ามันก็มีกินเก่าของมันอยู่มันก็พอกินอยู่กินใหม่มันก็ฮับไปเดี๋ยวถ้ามันพ้นหมูเท่าไปปุ๊บมันก็เป็นหมูใหญ่เขาก็บ่ต้องไปเดือดร้อนอะไรอ่ะมันก็มีกลิ่นของมันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นช่วงนี้ลำไยก็เหมือนกันจากนักหน้าจะมาเป็นนักใต้เลยมันสวิตช์หนึ่งร้อยแปดสิบองศาบ่ได้ นะครับมันจะไปเปลี่ยนปุ๊บบ่ได้ครับมันต้องเอาสู่เสมอมากระลัดก่อนฉะนั้นทางดินช่วงนี้ก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก สิบหกก็ว่าไป ผสมสารจะปุ๋ยเนี่ยเกิงต่อเกิงบะหมี่ก็โดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์ห้าสิบกิโลปุ๋ยห้าสิบกิโลว่าไปใส่ครับประหยัดไปเกิงหนึ่ง ทางใบครับจัมโบ้หนึ่งขวดไข่ตัวแคลก็เพิ่มเป็นห้าร้อยซีซีหน่วยมันใหญ่แล้วเนาะ นะครับน้ำมันซักสารจะใบปุ๋ยสูตรเสมอถ้าเป็นสิบสี่เสมอถึงสิบเก้าเสมอเนี่ยนะครับใช้กิโลหนึ่ง ถ้าสามเสมอเสาเอเสมอจะเกินกิโลนะครับก็พ้นไป ทุกสิบวันสิบวันสิบวันสามเทื่อ ต้นกรกฎาถึงสิงหาอันนั้นนะครับเป็นช่วงสุดท้ายช่วงหน่วยใหญ่ หน่วยจิ๋วหน่วยเล็กหน่วยกลางหน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่ช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายหน่วยใหญ่นะครับก็หุ้นนักตาย ตั้งลุ่มก็สิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ ศูนย์ หกสิบกลายเป็น แปดแปดสี่ศูนย์โดยประมาณใส่สักสองสามเตื้อทุกสิบวันสิบห้าวันก็ว่าไปเซน้อยๆจะบ่อยครั้ง ตั้งบนนะครับจัมโบ้หนึ่งขวดไข่ตัวแคลหนึ่งลิตรไปเลย ถ้ามันมาดงนักกว่าห้าร้อยซีซีถ้ามันดงนักกว่าลิตรหนึ่งนะไข่ตัวแคลมันต้องไปจี้ นะครับเพื่อจะได้หนาบ่ล่วงบ่ล่นแล้วก็ซุปเปอร์เซียนกิโลน้ำมาซักจากจะใบ เจ็ดวันสิบวันจะไปต้องโป๊ดโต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 ไปเนี่ยอย่างนี้ได้ <laughs> มันแนวโอ <laughs> ครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ครับใจกับทุกช่วงของลำไย นะครับยกเว้นที่บ่ได้ใจสักสองเดือนนะช่วงก่อนเตรียมต้นจนถึงเป็นดอกนี่ห้ามใจถ้ามันดอกบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดหน่วยมะขามลุงของไม้ขีดไฟเนี่ยจ่ายจนเก็บหน่วยครับเก็บหน่วยแล้วก็จ่ายต่อให้มันโป่งมันจะโป่งสามจุบภายในระยะเวลาในฤดูตันนะครับแต่ถ้านอกฤดูเนี่ยต้องใช้เวลานักกว่านั้นนะครับนี่คือวิธีการดูแลลำไยช่วงนี้ฝากอีกป้อยแม่นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับหมู่พี่น้องลงลำไยที่รวมตัวกันมาซื้อซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์กัน นะครับชมรมลง <laughs> ผู้ที่เป็นโรคนี้เยอะเลยส่วนตัวแฮมก็มีร้านขายปุ๋ยขายยาก็เอาไปบอกว่าร้านเจ๊แดงเป้า อันนี้ก็หลายพันนะ <laughs> นะครับร้านสุรศักดิ์การเกษตรลี อันนี้ก็หลายพันนะครับร้านไอ้แดงเจ้ามูที่ฮอดร้าน ตุลลำไยทองดอยเต่า ร้านน้องมัดนะครับเพิ่มทรัพย์การเกษตรร้านลูกเกษตรนะครับของไอ้แดงนะครับแถว แม่สอย แล้วก็ทำลายร้านครับร้านศรีธนพรสันปะตอง บะขามหลวงนะครับร้านเจ๊แดง ท่าการการเกษตรร้านสังกัดการเกษตรแม่วางร้านปิล่าอย่างนะครับ ใส่เหนือกับบ้านไอ้ตองนะครับสถานียุจ้อแหลนะครับรวมถึงโอ้ไปเยอะแยะมากมายครับก็ขมักเขม้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เริ่มสั่งซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์กันลุงเป่ง ลุงเป่งนี่แต่แตะ <laughs> สถานียุน้องปานีลุงเป่งนี่ขายดีขนาดนะตึงส้มตึงมะม่วงตึง ลำไยตึงข้าวตึงลิ้นจี่ช่วงก่อนเนาะ นะครับอันนี้ก็เยอะนะครับต้องขอบคุณพี่น้องใส่เหลือตัวนะครับครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์นะครับใจก็ได้กับทุกพืชนะ พริกบะเขือบะเต้าบะแตงมะม่วงลำไยสตรอเบอรี่ยะคืนยะสุกจนพี่น้องชาวบ้านว่าโอ้อาจารย์จัมโบ้อาจารย์นี่นะ <laughs> จีโป๊บใหญ่ปั๊บนี่ อันนี้เพิ่นอู้เล่นมานะครับแต่ว่ามันก็ว่ามันเวยอาจารย์ใส่ได้มันถึงใหญ่ <laughs> นะครับ ขนาดบะเต้าตอร์ปิโดกลายเป็นบะเต้าหมอนหกสิบเซน น้ำหนัก เจ็ดแปด กิโลเป็น สิบหก สิบเจ็ด กิโลอ่ะก็ต้องขอบคุณตัวนะครับประเด็นนี้ที่ฮือฮาก็คือครับพี่น้องจากระยองจันทบุรี เอาไปใส่ทุเรียนกัน ผสมพวกทุเรียนมาคือโอ้นะครับ ทุเรียนได้จัมโบ้สามหกศูนย์ไปสามเตื้อปอด เขาก็บอกหูเนาะบอกเข้าใจเพิ่นบอกว่าโอ้อาจารย์สุดยอด ผสมทุเรียนเท่ากับพ่อเป็นทุเรียนเนี่ยเพิ่นอธิบายฟังว่าหน่วยมันเสมอกัน เมื่อก่อนหน่วยใหญ่ก็ใหญ่หน่วยน้อยก็น้อยประเด็นนี้หน่วย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเสมอกัน นะครับน้ำหนักมันได้ดีขึ้นมาเยอะนะครับน้องแตนตัวแทนเชียงราย นะครับปลูกทุเรียนนะฮะได้สองปีปลายทั่วหมู่คนเลยนะครับมันจะเป็นสามเมตรเนี่ยเว้ยขนาด เพราะว่าน้องแตนไปพ่นเว้ยนั่นก็ทุกสิบห้าวันจัมโบ้หนึ่งขวดสาวห้าห้ากิโลไข่ตัวแคลสามร้อย นะครับพ่นทุกสิบห้าวันใหญ่ขนาด จะได้ก็ฝากพี่น้องท่านผู้ฟังนะซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ครับ โดยเฉพาะพี่น้องสตรอเบอรี่การทำไหลเริ่มละ มันถึงโอ้มันไปเวยครับสตรอเบอรี่ปีแล้วนี่หลายหมื่นขวดนะครับโดยเฉพาะไอ้ประสิทธิ์เนี่ยประต่ำก็ เป็นหมื่นๆนะครับ <laughs> ไอ้ประสิทธิ์ร้านประสิทธิ์การเกษตรที่บ่อแก้วสตรอเบอรี่เนาะครับพี่น้องส่วนมะม่วงเน้อนะครับมะม่วงเท่ากับยังค้างต้นค้างก่อยังต้องฉีดก็ฝากซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ไฮโตแคลเนาะฝากครับ ข้าวโพดมันสำปะหลังนะครับยาสูบนี่นะครับแม้กระทั่งยางพาราเนี่ยน้ำยางเยอะขึ้นมาก ความแข็งของหน้ายางลดลงไปเยอะเลยกรีดแล้วได้น้ำยางเยอะ ยางพาราก็สิบห้าวันเตื้อสิบห้าวันเตื้อผลนะอย่างน้อยก็เดือนละครั้งเนี่ยนะครับ ผลผลิตมันแตกต่างกันซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์อะมิโนกลูโคไคตินนะครับและก็ไคโตแคลซึ่งเป็นไคโตซานสกัดตามธรรมชาติมันจะมีแคลเซียมออกมาเหมาะสมกับการเจริญเติบโตและความแข็งแรงของพืชนะครับก็ฝากด้วยเนาะ ครับฝากกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งใหม่ล่าสุดคือสารปรับโครงสร้างดินร่วนดี ดินดีต้องใช้ร่วนดีร่วนดีทำให้ดินดี <laughs> นะครับดินแข็งดินด้างดินดักดินนี่นะครับฝากตัวเนื้อร่วนดีครับ พ่นไปป๊บสามเดือนเตื้อสามเดือนเตื้อยกเว้นลำไยขอเดือนละเตื้อสามเตื้อแต่ถ้าเป็นลำไยนี่ผสมจัมโบ้สามหกศูนย์ไปเลยครับมันจะกระตุ้นการเกิดฮากใหม่ เวยมากมันสักเดือนไปสองเดือนเนี่ยเคาะดูนะฮากขาวโจโก้ ฮากลำไยนะเวยขนาดเอากรอบลำไยกาวอย่างการเดินปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยโอ้พี่น้องเกษตรกรอย่างคุณนรินทร์ปั่นคำมาแจกเข้าทุกปีครับ อัตราการงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีอันนี้เอาไปพรมพรมพรมกับขี้เลยแล้วก็เอา ไปอุกมันอะรูอะหากมันปวดโตโตโตพี่น้องทางใต้นี่เอาไปจุ่มกับกิ่งมันสำปะหลังกิ่งพันธุ์เนี่ยโอ้โหหากมัน ขอฝากด้วยนะนะครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ครับ ครับฝากเรื่องของสุขภาพเรื่องคนนะครับเจียวกุหลานดรนิกรหนึ่งกล่องสองขวดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเมตรสามร้อยหกสิบบาทและถังเจียวหลินถังเช่าเจียวกุหลานลินจือหนึ่งกล่องสองขวดสองร้อยเมตร หนึ่งพันห้าร้อยบาทซื้อสามแถมหนึ่งนะครับซึ่งเจียวกุหลานทั้งถังเจียวหลินสามารถรับประทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้กินยาความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้โรคเกาต์รูมาตอยด์กินยาโรคอย่างเอ๊ะแค่กินอาหารเสริมอาจารย์นิกรกู้ได้หลาได้ครับบอกว่ากินยาเบาหวานกินยาความดันกินยาภูมิแพ้กินยาโรคเกาต์กินยาอะไรกินเจียวกุหลานและถังเจียวหลินดรนิกรกู้กันได้มั่นบักคลีกัน แล้วก็กาแฟดรนิกรครับเจโปคอฟฟี่คอดี้เจโปคอฟฟี่และเซเว่นเดย์คอฟฟี่มันหอมนะ นะครับใครเคยรู้ว่ากาแฟหอมมันเป็นอย่างไรลองไปกินกาแฟดรนิกร นะครับถึงหอมถึงลำโอ้นะครับชงหน้าห้องหลังห้องเดือดร้อนชงหลังห้องหน้าห้องเดือดร้อนมันหอมมันเตะ หูดังครับยาสีฟันดรนิกรหอมเย็นเค็มซ่าปลูกโอโฟฝากไว้ตัวครับมันเป็นยาได้ปลูกโอโฟถึงใจดูครับ <laughs> มันถึงม่วนปากเนาะใครเขาทำน้ำยาบ้วนปากเอาช้อนตะแกรงตัวน้ำหนึ่งลิตรเขย่าเขย่ามันเข้ากันใส่ขวดไว้บ้วนปากบ่อยๆครับสบายปากคนสูบบุหรี่คนกินเหล้านะครับขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆปนเนแม่เนพี่น้องในอายุวันโนสุขังปรังนิพพานังปรมังสุขังขอบคุณครับสวัสดีครับ